พระคาถาบังตาหายตัว คาถาโบราณนี้มันภาวนาเจริญสติ เสกใบหิ่งหายเจ็ดใบ เสกเจ็ดที กินก็ได้ ทาก็ได้ หายตัวไปได้แล มหัศจรรย์นัก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธพะอุหัง บังสัตตะนานัง บังอุมิให้เห็นอิ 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 พุทโธพะอุหัง บังสัตตะนานัง บังอุมิให้เห็นอิ